ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนกล้วยไข่ นะครับ กล้วยไข่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดไปที่โทน โคนต้นนะครับ หนึ่งซีซีนะครับ เราก็จะมาติดตามดูว่ากล้วยนะครับ หลังจากหยอด อาร์ ดี ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าหนอหนอเขาจะ ยาวขึ้นเร็วนะครับ จากก่อนหยอดหนึ่งอาทิตย์นี้ จะมีใบอยู่สองสามใบนะครับ ตอนนี้ก็ได้พุ่งขึ้นมามีมีหลายใบแล้ว เราได้ตัดแต่งไปนะครับตัดแต่งใบออกไป ยาวเร็วมากครับกล้วยกล้วยให้ หยอดอาดีแล้วก็ ฉีดพ่นด้วยโดรน ตอนนี้เราก็ ฉีดกันอาทิตย์ละครั้งนะครับโดรน แล้วก็จะหยอดไปที่โคนต้นหนึ่งอาทิตย์ หนอหนอหนอกล้วย ยาวเร็วมากครับเดี๋ยวไปได้พาตากล้องไปชมในในนู้นนะครับ เป็นกล้วยไข่นะครับเพิ่ง ซึ่งได้ปลูกไว้ กับต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนเราก็หยอด รอบสองไปเมื่อวาน นะครับกล้วยเราก็ จะมีใบขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมาตกแต่งนะครับหลังจากหยอดอาดีแล้วก็ เอาใบออกนะครับเพื่อให้ต้นกล้วยเขาได้ พุ่งตัวขึ้น นะครับ
ดูเรียบร้อยสะอาดดูดี
แล้วก็จะดูให้โปร่งต้นเขาโปร่งแล้วก็ สะอาด ใช่ มองดูโล่งโปร่งนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นกล้วยได้ ทรงตัวขึ้น แบบ แต่งใบออกไม่ให้ต้นกล้วย เอ็นนะครับ เพราะถ้าเราไม่ได้แต่งใบต้นกล้วยบางต้นเขาก็จะเอ็นทรง เอียงนะครับ หน่อกล้วยสังเกตดูครับหลังจากหยอดอาดีไปแล้วนี่เขาจะขึ้นเร็วมากครับนี่ ก่อนหยอดหนึ่งอาทิตย์อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ได้ความสูงได้อาทิตย์ละคืบนะ หน่อ
ไว้ประมาณกี่ใบ
ครับ
ไว้ประมาณ
เอาไว้ สามใบครับ สามสี่ใบทั้งยอด เราจะแต่งกิ่งข้างล่างขึ้นไว้สามใบสี่ใบ แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราก็มาติดตามดูว่ากล้วย ใบเขาจะ ออกมาเท่าไหร่ถ้าเราจงไว้อย่างอย่างวันนี้เราจงไว้สามใบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกหนึ่งอาทิตย์ว่า กล้วย ยาวขึ้นมาโตขึ้นมาแล้วเขาจะให้ใบ
เดี๋ยวใบที่ม้วนๆอยู่จะคลี่ไหม
ใช่
คลี่ไวใช่ป่ะ
ที่เดี๋ยวก็จะมีใบขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราจะมาติดตามกันว่ากี่วัน เขาจะได้ให้ใบแบบนี้ หลังจากเราแตะตัดตัด แต่ง ใบของเขาแล้ว นี่เราก็เพิ่งตัดแต่งไปสองสามวันนะครับใบข้างล่างนี่นี่จะเริ่มขึ้นมาแล้วนี่สองใบสองใบนี่ก็จะเริ่มขึ้นเยอะ
ต้นเล็กๆทำได้ไหม
ต้นเล็กเราก็ทำได้ครับเพื่อจะให้ต้นต้นเขาโตเร็วเราก็ต้อง
เนี้ยเออ
เนี่ยอย่างต้นแบบนี้เนี่ยเราเอาใบข้างล่างเขาออกเขาจะพุ่งตัวได้เร็วนะครับ ต้นเล็กๆเราก็สามารถตกแต่ง เนี่ยครับ ถ้าเราเอาใบข้างล่างเขาออกอย่างนี้ ต้นหน่อเขาก็จะโตยาวเร็วนะครับ หน่อกล้วยถ้าเราแต่งใบให้โปร่งเขาจะยาวเร็วนะครับ บวกกับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดไว้ที่โคนต้นนะครับ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งนี่เนี่ยต้นนี้ก็จะเริ่มเอ็นครับเอ็นไปตามใบเขานะครับนี่ ถ้าเราแต่งใบออก เพื่อจัดทรงต้นกล้วยนะครับ กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หยอดไปที่โคนต้นหนึ่งซีซีนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูมะนาวด้วยครับมะนาวก็หยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง รู้สึกใบจะเขียวแตกยอดอ่อนขึ้นดีนะครับ เราได้ปลูกมะนาวไว้ด้วยประมาณ สิบกว่าต้นนะครับ นี่ก็หยอดไปพร้อมกล้วยนะครับ มะนาว แตกยอดอ่อนใบ แตกยอดอ่อนใบยอดเต็มต้นนะครับนี่ ยอดใหม่ๆแตกขึ้นมา หลังจากหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้นเล็กๆก็ เริ่มแตกยอดอ่อน เดี๋ยวตากล้องมามามาตามมานะครับ ทุเรียนนะครับใบเก่าร่วง ก็เริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่แตกใบ ครับ หยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งซีซี สังเกตท่านผู้ชมจะเห็นยอดเขาทดแทนขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากใบ เก่าโดนแมลงกัด ร่วง เขาก็จะมีใบ ยอดขึ้นมาแทน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับหยอดไปที่โคนต้นนะครับรู้สึกจะ ทำให้ยอดขึ้นมา ทดแทนได้เร็วมากครับ นี่ก็จะมียอด เสริมขึ้นมาเรื่อยๆครับ หลังจากหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ใบเก่าโดนแมลงกัดกินแล้วก็ จะมียอดขึ้นมาแทน ได้เร็ว ตากล้องเห็นไหมครับนี่ยอด
เห็น
เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
อืม นี่ครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับหยอดไปที่โคนต้นครับ ศูนย์แปดหก สามสองแปด ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ครับ Dr. Gon Sukkasem
อืมมีปัญหาโทรมาคุยกัน
โทรมาคุยมาถามได้ครับ ท่านปลูก อ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมัน ปลูกข้าว มีปัญหา ครับศูนย์แปดหก สามสองแปด ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ Dr. Gon Sukkasem ครับ สวัสดีครับ นี่ยอดออกดีวะเนี่ย
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี